ค่ะ เรามาเริ่มที่ทีมแรก นิกกี้ ไทม์ มิกกี้ และแซม เชิญค่ะ
คนหนึ่งก็ fitness trainer อีกคนนึงก็จิตแพทย์เงี้ย อีกคนนึงก็หนุ่ม สิบหก ปี ส่วนผมก็อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
เริ่มค่ะ
Kathy do so shine Glutathione never die
Don't care just apply Aqua Sun and Aura Shine
มิกกี้จะไม่ค่อยมีดนตรีในหัวใจคร่อมทุกจังหวะ คงฟังเพลงได้แต่ร้องเพลงไม่ได้
Love is never blind but the beauty is a lie
Tone up, don't me shy when sunrise much can't door.
ที่แซมใช้เวฟแล้วก็ให้ product ให้ลูกค้า
ก็ขายตรงมากก็อย่างนี้เลยก็ได้ ง่ายกว่า
ทีมที่สอง แจ็ค กุลอาติล่าเชิญด้านหน้าค่ะ
เค ที do so shine
Glutathione never die
Don't cry ever shine Aqua Sun and Aura Shine
Love is always blind but it's never lie.
Tone up
ออกมาเท่เลยนึกว่าจะดีสุดท้ายมันแปลก
Tone up don't be shy Love is like Kathy Door
เท่เท่เอาไปเท่ไว้ก่อน เค ที ดอโซชาย
Love is always blind.
บลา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 แคทตี้ดอร์
ทีมที่สาม มอส กัน พี เค โจเซฟ
Mic check one two one two. Yo yo yo, we about to school you, we about to yeah yeah yeah. Yo yo yo, team three, team three. Check mic check one two one two.
เปิดตัวสวยเลยราศีแรปเปอร์เกาะเลย
พร้อมครับ
เริ่มค่ะ
K T also shine Glutathione never die Don't care just apply Aqua Sun and Aura Shine Love is always blind Beauty is never lie Tone up, tone me shine Kathy Doll.
มันเล่นใหญ่มากเลยมันเปิดตัวมามันไม่เช็คไม่เช็คมันก็เล่นเละก็พังฮะ
No No
ตายอ่ะไม่อยากไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ
ทีมสุดท้ายนะคะ ฟิลิป แมนเติร์ดเริ่มค่ะ
Kathy also shine Glutathione never die
Don't care just apply Aqua Sun and Aura Shine
Love is always blind but beauty never lie
Tone up, don't be shy when sunrise must Kathy Doll.
Oh my god, I forgot to do my
Love is blind, but beauty never lie.
คุณแก๊ปคะทีมแรกภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริง ๆ ก็ลองครบทุกประโยคนะแต่ว่าผมว่า attitude ยังไม่ได้ครับ
แรปก็ <laughs> พังครับผม
เต้นก็เห็นเลยว่าค่อนข้างอ่อนแต่มีทีมเวฟใส่ครู ขอบคุณมาก อันนั้นก็คือมาทำให้ภาพรวมของทีมเวิร์กยังไม่ดีพอค่ะ
ทีมที่สองเลยนะคะ
ผมว่ามันยัง beyond คำว่า just play it ไปนิดนึงฮะ มันกลายเป็นเละไปเลยอย่างเงี้ยฮะคือจำเนื้อแทบไม่ค่อยได้ สุดท้ายก็คือเละฮะ
สำหรับแรปก็ เละครับ
สำหรับเต้นก็ครูเห็นครีเอทีฟนะคะ ตอนเปิดตัวกับประตูสามบานใช่ไหมคะ พยายามจะเอาท่าครูใส่แต่ก็พากันพังไม่รู้ทำไม
ทีมที่สามค่ะ ทีมที่เปิดใหญ่ที่สุดในวันนี้
ดูเหมือนจะตั้งใจกันมากนะฮะ จนเหมือนแบบกลัวจะลืมเนื้อก็เลยร้องแบบ high speed มากเลย จนร้องเสร็จปุ๊บ ทำนองยังไม่จบเลยฮะ คือร้องคร่อมจังหวะไปหมดเลยครับ
ผมชอบทีมนี้นะครับ เปิดตัวออกมาแบบเออฮิปฮอปดีแบบ mic check one two yeah what up what up แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วดนตรีเปิดปุ๊บ อ้าวทำไมหายไปไหนวะ <laughs> สี่คนที่หายไปไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าถือว่าทำได้ดีแต่ว่าเร่งจังหวะไปนิดนึงอะไรเงี้ย
ทีมสุดท้ายเลยค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะไม่มีอะไรแต่พอเริ่ม performance ปุ๊บฮะก็ดู attitude ได้ฮะแล้วก็ดู performance นะก็คือโอเคเลยฮะแล้วก็คิดว่ามีคนที่สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ของเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าแรปได้โอเคนะครับ ก็มีผิดจังหวะบ้างแต่ว่าก็ถือว่าโอเค เป็นดูรวมๆแล้วสนุกดีครับ
ค่ะสำหรับเต้นก็คือไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่รู้สึกว่ามีความเป็นทีมเวิร์กอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนกับเต้นไปในทางเดียวกัน แล้วรู้สึกว่ามีสติคุมเกมได้หมดค่ะ
ทีมที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้คือทีมไหนคะ Mentor Peach
ผมยังต้องประกาศอีกเหรอฮะ โอเคครับ ทีมที่สี่ครับ
โอเคค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดอะพี่ มันเป็นทีมที่พลาดน้อยที่สุดอะ
ระดับความสุขถ้ามันมีหนึ่งถึงเจ็ดเรารู้สึกสิบครับ
ก็แอบลุ้นอยู่ครับ ทีมเราได้ชนะบ้างแล้วได้เลือก โจทย์แคมเปญหน้าบ้างอะไรอย่างงี้
ใครเป็นผู้ชนะในบททดสอบนี้คะ
คือฟิลิปครับ
โอ้โห เราชนะได้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลย
ผู้ที่ชนะ Master Class ในวันนี้นะครับ ก็จะได้ Cathy Doll L-Glutathione Magic Cream ครีมกันแดดละอองน้ำครับ ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ ช่วย tone up ผิวให้กระจ่างใส ไปใช้ตลอดทั้งปีเลยครับ
ได้ Cathy Doll หนึ่งปีฟรีครับ Number one whitening sunscreen S P F fifty.